ในวัยหนุ่มสาว เราอาจไม่เคยรู้สึกว่าความเงียบในบ้านมีพลังอะไรนัก เพราะมีทั้งเสียงหัวเราะของลูกหลาน เสียงคนไปมาหาสู่ เสียงงาน เสียงเพื่อนฝูง แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป บ้านที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา กลับเงียบลงอย่างน่าประหลาด ลูกหลานเติบโต ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อนเก่าที่เคยเจอกันบ่อยๆ ก็เริ่มห่างหาย สิ่งที่ค่อยๆเข้ามาแทนที่เสียงเหล่านั้น คือความเงียบ และในความเงียบนั้นเอง มันพาเอาความเหงามากัดกินใจทีละน้อย จนหลายคนไม่รู้ตัวว่ากำลังทุกข์ สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้สูงอายุที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย วันนี้เราจะมาพูดถึงความเหงา ภัยเงียบที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่บั่นทอนใจผู้สูงอายุได้รุนแรงยิ่งกว่าความป่วยกาย หากไม่รู้เท่าทัน ความเหงานี้สามารถพรากความสุขในบั้นปลายไปจนหมดสิ้น เมื่อเราล่วงเข้าสู่วัยชรา บ้านที่เราอาศัยอยู่ กลับกลายเป็นกระจกสะท้อนชีวิตได้ชัดเจนกว่าที่เคย บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงฝีเท้าเด็กวิ่งเล่น เสียงเรียกขานพ่อแม่จากลูกหลาน กลับค่อยๆเงียบลงไปตามกาลเวลา วันหนึ่ง บ้านที่เคยอบอุ่น กลายเป็นบ้านที่เงียบสงัด แม้จะยังมีผนังเดิม หลังคาเดิม แต่เสียงที่เคยทำให้บ้านมีชีวิตกลับหายไป เหลือเพียงความเงียบที่ดังก้องอยู่ในใจ ความเงียบนี้เองที่ทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกถึงความเหงา ซึ่งเป็นภัยเงียบที่กัดกินใจโดยไม่รู้ตัว หลายท่านอาจมีประสบการณ์ตรง เมื่อยังหนุ่มสาว บ้านไม่เคยว่าง มีทั้งลูกทั้งหลาน ญาติพี่น้องแวะเวียนมา แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เด็กที่เคยวิ่งเล่นก็โตขึ้น กลายเป็นวัยรุ่น กลายเป็นผู้ใหญ่ มีครอบครัวของตัวเอง ต่างคนต่างแยกย้ายไปตามเส้นทางชีวิต บ้านที่เคยครึกครื้น ก็กลายเป็นบ้านที่มีเพียงผู้สูงอายุสองตา หรือบางครั้งเพียงลำพัง นั่งมองประตูที่ไม่ค่อยมีใครเปิดเข้ามาอีก ความเหงาจึงไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่แทรกเข้ามาอยู่ในทุกมุมของบ้าน ความเหงานั้นไม่ใช่เพียงความรู้สึก แต่มีผลต่อร่างกายและจิตใจจริงๆ ผู้สูงอายุจำนวนมากเมื่อต้องอยู่ในบ้านเงียบๆเพียงลำพัง มักเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ คิดมาก ใจหดหู่ ไม่อยากลุกจากเตียง ไม่อยากทำอาหาร บางคนถึงขั้นซึมเศร้า เพราะรู้สึกว่าไม่มีใครเหลียวแล บ้านที่ควรจะเป็นที่พักผ่อน กลับกลายเป็นที่กักขังทางใจ ทำให้วันแต่ละวันยาวนานและน่าเบื่อหน่ายยิ่งกว่าที่เคย ผมเคยเห็นหลายบ้าน ผู้สูงอายุยังแข็งแรงดี แต่เพราะความเหงาทำให้ร่างกายทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ลุงคนหนึ่งที่ผมรู้จัก เมื่อภรรยาจากไป ลูกหลานก็ไปทำงานเมืองใหญ่ เหลือลุงอยู่บ้านคนเดียว ลุงเล่าว่าไม่ป่วยกายอะไรหนัก แต่กลับรู้สึกไม่มีแรงใจจะทำอะไร วันทั้งวันนั่งมองต้นไม้หน้าบ้าน ฟังเสียงไก่ขัน แล้วก็นั่งนิ่งๆ เงียบๆไปทั้งวัน กินก็น้อยลง หลับก็น้อยลง สุดท้ายสุขภาพก็ย่ำแย่ลงตามไปด้วย ความเหงาจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นตัวเร่งที่ทำให้ชีวิตเสื่อมลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น และเมื่อความเหงาเกาะกินใจนานวันเข้า มันยังทำให้ความคิดแปลเปลี่ยน หลายคนเริ่มรู้สึกว่าตนเองไร้ค่า ไม่มีใครต้องการ กลายเป็นภาระของครอบครัว แม้ลูกหลานจะไม่ได้ทอดทิ้ง แต่เพียงแค่ไม่ค่อยได้กลับมาหา ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่างเปล่า ความรู้สึกนี้สะสมไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นกำแพงที่ปิดกั้นไม่ให้หัวใจเปิดรับความสุขใหม่ๆอีกต่อไป เมื่อมองให้ลึกจะเห็นว่าความเงียบในบ้านไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีคนอยู่ด้วยเท่านั้น แต่เกิดจากการที่ใจเรายึดติดกับความคึกคักที่เคยมี พอความคึกคักนั้นหายไป ใจก็หดหู่ บ้านยังเหมือนเดิม แต่ใจไม่เหมือนเดิม พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เมื่อเรายอมรับข้อนี้ได้ ก็จะเข้าใจว่าความครึกครื้นก็ไม่เที่ยง และความเงียบก็ไม่เที่ยงเช่นกัน ทุกสิ่งล้วนผันแปรไปตามกาลเวลา แต่ผู้สูงอายุหลายคนไม่ทันเห็นสัจธรรมข้อนี้ จึงปล่อยให้ความเหงาครอบงำ คิดว่าตนเองถูกทอดทิ้ง คิดว่าบ้านที่เงียบคือเครื่องหมายของความล้มเหลวในชีวิต ทั้งที่แท้จริงแล้ว บ้านที่เงียบเป็นเพียงปรากฏการณ์ของกาลเวลาเท่านั้น หากใจเรายังเปิดกว้าง เรายังสามารถสร้างความสุขเล็กๆ ให้เกิดขึ้นได้ในทุกวัน บางคนแก้ความเหงาด้วยการเลี้ยงสัตว์ มีสุนัข มีแมว มาคอยอยู่เป็นเพื่อน แม้จะไม่ใช่คนจนเกินไป บางคนหันมาปลูกต้นไม้ ฟังธรรมะ เข้าวัด ทำบุญ สิ่งเหล่านี้ช่วยเติมเต็มใจให้ไม่ว่างเปล่า ความเหงาอาจยังมีอยู่ แต่ก็ถูกเปลี่ยนให้เบาบางลงจนไม่กลายเป็นทุกข์หนักเหมือนเดิม สิ่งสำคัญคือการมองความเหงาให้เป็นครู ความเงียบที่บ้านไม่ได้มีไว้ลงโทษเรา แต่มีไว้สอนให้เราเห็นความจริง ว่าทุกสิ่งที่เราเคยยึดถือว่ายั่งยืน สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะก็เงียบได้ คนที่เคยอยู่รายล้อมก็แยกย้ายไปได้ และตัวเราเองก็ต้องเผชิญความเงียบนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเรามองความเงียบเป็นครู ใจก็จะสงบขึ้น ความเหงาก็จะกลายเป็นเพื่อนแทนที่จะเป็นศัตรู แต่หากมองความเงียบด้วยใจที่ยังยึดติด ยังโหยหาแต่สิ่งที่หายไป ความเหงาก็จะกัดกินใจจนเราสูญเสียความสุขในแต่ละวัน ชีวิตที่เหลืออยู่แม้จะมีเวลา แต่ก็ไร้ความหมาย เพราะใจเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ดังนั้น ความเหงาในบ้านที่เงียบจึงเป็นบทเรียนข้อแรกที่ผู้สูงอายุต้องเรียนรู้ ยิ่งเรามองมันอย่างเข้าใจมากเท่าไหร่ ใจเราก็จะยิ่งเบาสบายมากขึ้นเท่านั้น บ้านอาจจะเงียบ แต่ใจไม่จำเป็นต้องเงียบ บ้านอาจจะว่าง แต่ใจไม่จำเป็นต้องว่าง หากเรารู้จักใช้เวลาไปกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อใจ ความเหงาในบ้านที่เงียบเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความทุกข์ แต่ยังมีความเหงาอีกแบบที่ลึกและเจ็บปวดกว่า นั่นคือความเหงาที่เกิดขึ้น แม้จะมีคนอยู่รอบตัว แต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีใครอยู่เลย เป็นความเหงาจากความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน แม่ทะเลาะกับลูก พี่น้องโกรธกัน ลูกหลานไม่พูดไม่คุย แม้อยู่ใต้ชายคาเดียวกัน ใจก็ยังเดียวดาย นี่คือสิ่งที่เราจะพิจารณากันต่อไปในตอนหน้า ความเหงาไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่เราอยู่บ้านลำพังเท่านั้น แม้จะมีคนอยู่รอบตัว อยู่ใต้ชายคาเดียวกัน หากขาดการสื่อสาร ขาดความเข้าใจ และเต็มไปด้วยความบาดหมาง ความเหงาที่เกิดขึ้นกลับรุนแรงยิ่งกว่า เพราะมันไม่ใช่เพียงความว่างเปล่าภายนอก แต่คือความว่างเปล่าภายในใจ ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครฟัง แม้จะนั่งอยู่กลางวงครอบครัว ใจก็ยังเดียวดาย ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยต้องเผชิญความเหงาเช่นนี้ ลูกหลานอยู่ด้วยกันทุกวัน แต่แทบไม่พูดคุย ต่างคนต่างหมกมุ่นอยู่กับงาน กับโทรศัพท์ กับโลกส่วนตัว พ่อแม่พยายามจะพูด แต่ลูกก็รับฟังอย่างไม่ใส่ใจ หรือบางครั้งไม่ฟังเลย ความรู้สึกเช่นนี้สะสมไปเรื่อยๆ จนทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตนเองไม่มีตัวตน บ้านที่เต็มไปด้วยผู้คนจึงกลายเป็นบ้านที่เงียบในใจ ไม่เพียงเท่านั้น หลายครอบครัวยังต้องเผชิญปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง แม่ทะเลาะกับลูกด้วยเรื่องเล็กน้อย บางทีแค่เรื่องเงิน เรื่องงานบ้าน เรื่องการเลี้ยงหลาน แต่เมื่อไม่มีใครยอมถอย เรื่องเล็กๆ ก็กลายเป็นกำแพงใหญ่ ขาดการพูดคุยปรับความเข้าใจ วันแล้ววันเล่ากลายเป็นไม่พูดกัน อยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่สบตา อยู่โต๊ะเดียวกันแต่ไม่เอ่ยคำพูด บ้านที่ควรจะเป็นที่พักใจ กลับกลายเป็นสนามรบเงียบๆ ที่กัดกินหัวใจผู้สูงอายุอย่างแสนสาหัส และไม่ใช่เพียงระหว่างพ่อแม่กับลูกเท่านั้น ความเหงายังเกิดจากความบาดหมางระหว่างพี่น้องด้วย เรื่องมรดก ที่ดิน เงินทองที่พ่อแม่ทิ้งไว้ กลายเป็นชนวนให้พี่น้องแตกหัก จากที่เคยร่วมแรงร่วมใจกัน ก็กลายเป็นคนแปลกหน้า ไม่พูดไม่เจอกันอีกต่อไป ผู้สูงอายุที่อยู่ท่ามกลางความบาดหมางเช่นนี้ ยิ่งเจ็บปวดใจยิ่งนัก เพราะลูกที่เคยเลี้ยงมากับมือ กลับไม่สามารถนั่งคุยกันอย่างสบายใจได้อีก ความเหงาที่เกิดขึ้นในใจ จึงไม่ใช่เพียงการอยู่ลำพัง แต่คือการถูกทิ้งให้เดียวดาย ท่ามกลางความบาดหมางที่ไม่สิ้นสุด ผมเคยเห็นแม่คนหนึ่งที่มีลูกสามคน แรกเริ่มทุกอย่างก็ราบรื่น แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องแบ่งมรดก พี่น้องกลับทะเลาะกันใหญ่โต ต่างฝ่ายต่างกล่าวโทษกัน แม่ผู้ชรานั่งอยู่กลางวง แต่ไม่มีใครหันมามอง ไม่มีใครถามว่าแม่คิดอย่างไร ความรู้สึกเจ็บปวดเช่นนั้นทำให้แม่ร้องไห้ทุกคืน ทั้งที่มีลูกอยู่ครบ แต่ใจก็ยังรู้สึกว่าตนเองไม่มีใคร ความเหงาเช่นนี้คือความเหงาที่แหลมคมที่สุด แม้กระทั่งครอบครัวที่ไม่ทะเลาะกัน แต่ความสัมพันธ์ก็อาจห่างเหินได้ เพราะการไม่ใส่ใจ ผู้สูงอายุบางคนบ่นว่าอยู่กับลูกหลาน แต่ไม่เคยได้ยินคำถามว่า วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง หรือสุขภาพดีไหม เพียงคำถามสั้นๆ ก็สามารถเติมเต็มใจได้แล้ว แต่เมื่อขาดหายไป ใจก็ว่างเปล่า ความเหงาก็ยิ่งทวีขึ้นทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าคำพูดเป็นทั้งดอกไม้และเป็นทั้งหนาม หากใช้ให้ดี คำพูดเพียงเล็กน้อย สามารถสร้างกำลังใจทำให้ผู้สูงอายุมีความสุข แต่ถ้าขาดการพูด ขาดการสื่อสาร แม้จะไม่ได้ทำร้ายด้วยกาย ใจก็เจ็บปวดได้ไม่แพ้กัน ความเงียบในครอบครัวจึงเป็นภัยเงียบที่กัดกินใจรุนแรงยิ่งกว่าความเงียบในบ้านว่างเปล่า และเมื่อความเงียบนี้อยู่กับผู้สูงอายุไปนานๆ มันทำให้ใจแห้งเหี่ยว ไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากพูด ไม่อยากเจอใคร เพราะคิดว่าไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครฟัง ความเหงากลายเป็นความโดดเดี่ยว และความโดดเดี่ยวก็กลายเป็นความทุกข์ที่กัดกินชีวิตทุกวัน เมื่อมองให้ลึก ความเหงาจากความสัมพันธ์ที่ห่างเหินนี้ ไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีใครอยู่ แต่เกิดจากการที่ใจไม่ได้รับความใส่ใจ ความรัก ความเข้าใจ การอยู่ด้วยกันทางกายไม่เพียงพอ หากใจยังห่างไกลต่อกัน บ้านจึงไม่ใช่บ้านที่อบอุ่น แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ดังนั้นสิ่งที่ผู้สูงอายุต้องเรียนรู้คือ การไม่ผูกใจไว้กับความคาดหวังมากเกินไป ลูกหลานมีภาระก็เป็นธรรมดา พี่น้องมีความคิดต่างก็เป็นธรรมดา หากเราเผลอไปยึดมั่นถือมั่นว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อความจริงไม่เป็นตามที่หวัง ใจก็จะทุกข์หนักยิ่งขึ้น แต่หากเราปล่อยวาง ยอมรับในความแตกต่าง ไม่เอาใจไปผูกกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราจะอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ห่างเหินได้ โดยไม่ทุกข์จนเกินไป บ้านที่มีคนอยู่แต่ใจยังรู้สึกเหงา อาจเจ็บปวดยิ่งกว่าบ้านที่ว่างเปล่า แต่ถ้าเรามีสติมองเห็นความจริงตามธรรมะ ว่าทุกความสัมพันธ์ย่อมเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา ไม่มีอะไรยั่งยืน ไม่ยึดติด ไม่คาดหวังเกินไป ใจก็จะค่อยๆเบาขึ้น ความเหงาที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน เป็นทุกข์ที่เจ็บลึก แต่ก็ยังมีความเหงาอีกแบบหนึ่ง ที่ผู้สูงอายุแทบทุกคนต้องเผชิญ และมันรุนแรงยิ่งกว่า เพราะไม่ใช่แค่ความห่างเหิน แต่คือการสูญเสียโดยสิ้นเชิง การจากไปของคู่ชีวิต เพื่อน หรือคนที่เคยอยู่เคียงข้าง นี่คือความเหงาที่หนักที่สุด และเป็นสิ่งที่เราจะพิจารณากันต่อไปในตอนหน้า ความเหงาที่รุนแรงที่สุดในชีวิตผู้สูงอายุ คือความเหงาที่เกิดจากการสูญเสียคนใกล้ชิด คนที่เคยอยู่เคียงข้างเรามาทั้งชีวิต วันหนึ่งกลับไม่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาหลายสิบปี หรือเพื่อนสนิทที่เคยคุยกันทุกวัน รวมถึงพี่น้องที่เคยช่วยเหลือกันมาตั้งแต่วัยเยาว์ เมื่อคนเหล่านั้นค่อยๆล้มหายตายจาก ทิ้งให้เราอยู่เพียงลำพัง ความรู้สึกว่างเปล่าที่เกิดขึ้นนั้นช่างหนักหน่วง จนหลายคนอธิบายว่า มันเหมือนบ้านทั้งหลังพังทลาย เหลือเพียงเงาของตัวเองเดินวนเวียนไปมาในความเงียบงัน ลองนึกถึงคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาครึ่งค่อนชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากิน การเลี้ยงลูก การสร้างบ้าน ทุกความทรงจำล้วนมีอีกคนร่วมอยู่ด้วย แต่เมื่อวันหนึ่งเขาจากไป ไม่ว่าจะด้วยโรคภัยหรือความตาย ความเคยชินที่เคยมีคนอยู่ข้างๆก็หายไปทันที เวลากินข้าวก็ไม่มีคนมานั่งตรงข้าม เวลานอนก็ไม่มีคนอยู่เคียงข้าง เสียงพูดคุยที่เคยเป็นกำลังใจกลับกลายเป็นความเงียบงัน สิ่งเหล่านี้กัดกินใจผู้สูงอายุอย่างแสนสาหัส จนหลายคนไม่อยากใช้ชีวิตต่อ เพราะรู้สึกว่าไม่มีความหมายอีกต่อไป เพื่อนสนิทก็เช่นกัน ในวัยชรา เพื่อนที่โตมาด้วยกัน คือคนที่เราไว้ใจมากที่สุด รู้เรื่องราวชีวิตกันแทบทุกมุม แต่เมื่อเพื่อนเหล่านั้นทยอยจากไปทีละคน ความรู้สึกก็ยิ่งโดดเดี่ยว หลายคนเล่าว่า เดินไปในงานศพทีไร ใจหายทุกที เพราะเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเหลือน้อยลงทุกครั้ง ความเหงาที่เกิดจากการสูญเสียเพื่อน ไม่ได้ทำให้บ้านเงียบ แต่ทำให้ใจเงียบลงด้วย เพราะไม่มีใครให้พูด ไม่มีใครให้ปรึกษา ไม่มีใครที่เข้าใจเราเหมือนเคยอีกแล้ว แม้กระทั่งพี่น้องที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่เด็กๆ การสูญเสียก็สร้างบาดแผลลึกในใจ เพราะพี่น้องคือคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นชีวิต แต่เมื่ออายุมากขึ้น พี่น้องก็ทยอยจากไปทีละคน จนบางครั้งเราคือคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในรุ่น ความเหงาเช่นนี้ไม่ใช่เพียงความรู้สึก แต่เป็นสัจธรรมของชีวิตที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ผมเคยเจอคุณตาคนหนึ่ง ที่ภรรยาเสียไปหลายปีแล้ว ลูกหลานก็แยกย้ายไปอยู่เมืองใหญ่ คุณตาบอกว่า ไม่กลัวความเงียบของบ้าน แต่กลัวความเงียบในใจ ทุกเช้าตื่นขึ้นมาไม่มีเสียงภรรยา ทุกคืนเข้านอนก็ไม่มีคนอยู่ข้างๆ คุณตาบอกว่า เหมือนเดินอยู่ในบ้านที่กว้างแต่ไม่มีที่พึ่งพิง ความเหงาที่เกิดจากการสูญเสียจึงไม่ใช่แค่ขาดคน แต่คือการขาดครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เคยมี ความเหงาแบบนี้บางครั้งยังนำพาให้ผู้สูงอายุซึมเศร้า เบื่อหน่าย ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากออกไปไหน ร่างกายก็ทรุดโทรมลงตามใจที่อ่อนแรง และนี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนเสียชีวิตเร็วขึ้น หลังจากคู่ชีวิตหรือเพื่อนสนิทจากไป เพราะใจไม่แข็งแรงพอที่จะยืนหยัดอยู่เพียงลำพัง แต่ถ้าเรามองในมุมธรรมะ ความสูญเสียไม่ใช่สิ่งผิดปกติเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป คู่ชีวิต เพื่อน หรือพี่น้องก็อยู่ภายใต้กฎนี้เช่นกัน ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดไป ทุกสิ่งล้วนต้องผลัดพราก การตระหนักรู้ในสัจธรรมนี้จะช่วยให้ใจเราปล่อยวางได้บ้าง แม้จะยังเศร้าโศก แต่ก็ไม่จมอยู่กับความทุกข์จนหมดสิ้น สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนความสูญเสียให้กลายเป็นแรงผลักดัน ใช้ความทรงจำดีๆ เป็นกำลังใจให้ก้าวต่อไป ไม่ใช่ยึดติดจนทำให้ชีวิตที่เหลือไร้ความหมาย ผู้สูงอายุหลายคนเมื่อคู่ชีวิตจากไปแล้ว กลับหันมาทำบุญ เข้าวัด ฟังธรรมะ อุทิศส่วนกุศลให้คนที่รัก ทำให้ใจค่อยๆสงบและเบาบางลง ความเหงายังคงอยู่ แต่กลายเป็นความเหงาที่สอนให้เห็นคุณค่าของธรรมะ และการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ดังนั้น ความเหงาที่เกิดจากการสูญเสียคนใกล้ชิด แม้จะเป็นทุกข์ใหญ่หลวง แต่ก็เป็นโอกาสให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และหันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่ยังเหลืออยู่ ใช้เวลาที่เหลือสร้างบุญกุศลและความดี เพราะสิ่งนี้เท่านั้นจะเป็นเพื่อนแท้ที่ติดตามเราไปได้จนถึงวันสุดท้าย และเมื่อเรามองเห็นแล้วว่า ความเหงาไม่ว่าจากบ้านที่เงียบ ความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน หรือการสูญเสียคนที่รัก ล้วนหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามคือ เราจะอยู่กับมันอย่างไรไม่ให้ใจแตกสลาย คำตอบอยู่ที่การเปลี่ยนความเหงาให้กลายเป็นความสงบ ใช้ความว่างเปล่าเป็นครูสอนใจ นี่คือสิ่งที่จะพิจารณากันต่อไปในตอนหน้า เมื่อเรามองเห็นแล้วว่าความเหงาไม่ว่าจะเกิดจากบ้านที่เงียบ ความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน หรือการสูญเสียคนใกล้ชิด ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุแทบทุกคนต้องเผชิญ คำถามสำคัญคือ เราจะอยู่กับความเหงานั้นอย่างไร ไม่ให้มันกลายเป็นไฟเผาใจ ไม่ให้มันพรากความสุขที่เหลือไปจนหมด หลายคนอาจคิดว่า ความเหงาเป็นศัตรูต้องหาทางกำจัด แต่แท้จริงแล้ว หากเรามองลึกลงไป ความเหงากลับเป็นครู เป็นกระจกสะท้อนใจ ที่ช่วยให้เราเห็นความจริงของชีวิต และนำไปสู่ความสงบได้ ในความเป็นจริง ความเหงาไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะไม่มีใครอยู่รอบตัว แต่เกิดขึ้นเพราะใจยังไม่รู้จักอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เราคุ้นชินกับการมีคนอยู่ข้างๆ จนลืมไปว่าความสุขไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้อื่นทั้งหมด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อเราเข้าใจข้อนี้ ความเหงาก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นโอกาสที่จะได้ฝึกใจให้เข้มแข็ง ผู้สูงอายุหลายท่านที่เรียนรู้จะอยู่กับความเหงาได้ มักเล่าว่าช่วงเวลาที่อยู่คนเดียว เป็นเวลาที่ใจได้ทบทวนชีวิต เห็นทั้งสุขและทุกข์ที่ผ่านเข้ามา และค่อยๆ วางมันลง ความว่างในบ้านกลับกลายเป็นความสงบ ความเงียบที่เคยทำให้ใจเศร้า กลายเป็นเสียงที่ช่วยให้ใจสงบ ไม่ต้องวิ่งตามสิ่งภายนอกอีกต่อไป มีคุณยายคนหนึ่งเล่าว่า เมื่อสามีเสียไปใหม่ๆ เธอแทบไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว เพราะทุกมุมในบ้านเต็มไปด้วยความทรงจำ รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่มอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอเริ่มเปลี่ยนวิธีมอง แทนที่จะเห็นแต่ความว่างเปล่า เธอเริ่มมองความทรงจำเหล่านั้นเป็นพลังใจ ทุกเช้า เธอตื่นมาสวดมนต์ จุดธูปบูชาพระ ตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้สามีที่ล่วงลับ ใจที่เคยเหงาก็เริ่มสงบขึ้น เพราะเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป แต่มีธรรมะและความดีเป็นเพื่อน นี่คือหัวใจของการเปลี่ยนความเหงาให้เป็นความสงบ คือการไม่หนีมัน แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ใช้มันเป็นเวลาสำหรับใจ ได้ทบทวน ได้ทำความเข้าใจกับชีวิต เมื่อเรายอมรับความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง การจากลาเป็นเรื่องธรรมดา ความเงียบก็ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นครูที่สอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเปลี่ยนความเหงาได้ คือการทำกิจกรรมที่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เข้าวัด ฟังธรรม ปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ หรือแม้แต่การคุยกับเพื่อนบ้านเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเหล่านี้ช่วยเติมเต็มใจให้ไม่ว่างเปล่า และยังสร้างความหมายใหม่ให้กับชีวิต การได้ช่วยเหลือผู้อื่นเล็กๆ น้อยๆ เช่นดูแลหลาน พับถุงกระดาษไปถวายวัด หรือแม้แต่รดน้ำต้นไม้ในวัด ก็ทำให้ใจรู้สึกว่าตนเองยังมีประโยชน์ ยังมีคุณค่า สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนความคิดจากการมองความเหงาเป็นโทษ มาการมองความเหงาเป็นโอกาส โอกาสที่ได้เรียนรู้จากตัวเอง ได้ฝึกสติ สมาธิและปัญญา พระอริยเจ้าหลายองค์ก็อยู่ในป่า อยู่ในถ้ำตามลำพัง แต่ท่านกลับไม่เหงา เพราะใจท่านอยู่กับธรรมะ ไม่วิ่งตามสิ่งภายนอก ความสงบที่แท้จริงจึงบังเกิดขึ้น ผู้สูงอายุเองก็เช่นกัน หากเรามัวแต่วิ่งหนีความเหงา ไปหาคนคุย ไปหาความบันเทิง ใจก็ไม่เคยได้เรียนรู้จักตัวเองจริงๆ แต่หากเรานั่งเงียบๆ แล้วหายใจเข้าออก รู้สึกถึงกาย รู้สึกถึงใจ อยู่กับปัจจุบัน ความเหงาก็จะค่อยๆคคลายลง กลายเป็นความสงบที่อ่อนโยน แน่นอนว่าความเหงาไม่ได้หายไปในทันที มันยังแวะมาเยี่ยมเราเป็นครั้งคราว แต่ถ้าใจเราแข็งแรงพอ เราก็จะไม่หวั่นไหว ความเหงาเหมือนเมฆที่ลอยเข้ามาบดบังฟ้าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ผ่านไป ฟ้าแท้จริงยังคงกว้างและโปร่งใสเสมอ ใจก็เช่นเดียวกัน หากไม่ยึดติด ไม่โหยหาเกินไป ความเหงาก็จะผ่านไปเอง การเปลี่ยนความเหงาเป็นความสงบ จึงไม่ใช่การทำให้บ้านครึกครื้นเหมือนเดิม แต่คือการทำให้ใจสงบแม้บ้านจะเงียบ การทำให้ใจอบอุ่น แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้ และการทำให้ชีวิตมีความหมาย แม้คนที่รักจะจากไปแล้ว เพราะแท้จริงแล้ว ความสุขไม่เคยอยู่ที่คนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับใจที่รู้จักวาง และรู้จักอยู่กับปัจจุบัน และนี่เองคือคำตอบของความเหงาที่ผู้สูงอายุต้องเผชิญ เราไม่จำเป็นต้องหนี ไม่จำเป็นต้องกลัว แต่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีสติ และแปลเปลี่ยนมันให้เป็นความสงบ แต่เพื่อให้เข้าใจชัดเจนขึ้น เราจะมาสรุปสิ่งทั้งหมดที่ได้พูดมาทั้ง สี่ ตอน พร้อมทั้งฝั่งนิทานชาดกที่สะท้อนให้เห็นว่า แม้ในความเดียวดายที่สุด ใจก็ยังมีที่พึ่งเสมอ หากเรารู้จักหันกลับเข้ามาหาธรรมะ ตลอด สี่ ตอนที่ผ่านมา เราได้พูดถึงความเหงาในหลายแง่มุมที่ผู้สูงอายุแทบทุกคนต้องเจอ เริ่มตั้งแต่บ้านที่เงียบเหงาเพราะลูกหลานแยกย้ายออกไป ความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน แม้จะอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน ความเจ็บปวดจากการสูญเสียคู่ชีวิต เพื่อนหรือพี่น้อง และสุดท้ายคือการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความเหงาให้กลายเป็นความสงบ สิ่งเหล่านี้คือเส้นทางจริงของชีวิตที่ทุกคนหนีไม่พ้น ความเหงาไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่มันอยู่รอบๆเรา อยู่ในใจเรา และบางครั้งมันก็หนักหนายิ่งกว่าความเจ็บปวดทางกาย แต่เมื่อพิจารณาด้วยปัญญา เราจะเห็นว่าความเหงาก็เป็นเพียงอาการหนึ่งของใจที่ยังยึดติดกับสิ่งภายนอก เมื่อใจหวังจะให้บ้านครึกครื้นเหมือนเดิม แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ใจก็เหงา เมื่อใจหวังจะให้ลูกหลานใส่ใจ แต่ลูกหลานมีภาระ ใจก็เหงา เมื่อใจหวังให้คู่ชีวิต เพื่อนหรือพี่น้องอยู่กับเราไปตลอด แต่ความจริงคือทุกชีวิตย่อมผลัดพราก ใจก็เหงา เหตุแห่งความเหงาจึงอยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่น หากเรามีสติรู้เท่าทัน ยอมรับความจริงว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง ใจก็จะค่อยๆเบาขึ้น ความเหงาก็จะคลายลง และความสงบก็จะเกิดขึ้นแทน ความเหงาในวัยชราจึงไม่ใช่โทษ แต่เป็นครู เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเรียนรู้จักตนเองมากขึ้น เมื่อไม่มีคนอื่น ใจก็ต้องหันกลับมาหาตัวเอง เมื่อไม่มีเสียงรอบข้าง ใจก็ต้องหันกลับมาฟังเสียงข้างใน และเมื่อไม่มีคนใกล้ชิดอยู่เคียงข้าง ใจก็ต้องหันกลับมาหาธรรมะ และความดีที่เราสั่งสมไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่ไม่เคยทอดทิ้งเรา เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้น ผมอยากเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่ง ที่สะท้อนเรื่องความเหงา และการหันกลับมาหาธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง ครั้งหนึ่งในอดีตกาล มีพระฤาษีองค์หนึ่งบำเพ็ญตบะอยู่เพียงลำพังในป่าใหญ่ หลายสิบปีผ่านไป พระฤาษีใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบ ความเหงาในป่าลึก โดยไม่มีเพื่อน ไม่มีญาติ ไม่มีใครแม้แต่คนเดียว วันหนึ่ง พระอินทร์ต้องการทดสอบ จึงจำแลงกายลงมาถามพระฤาษีว่า ท่านอยู่ในป่าใหญ่ตามลำพังเช่นนี้ ไม่เหงาหรือ ไม่ทุกข์หรือที่ไม่มีใครอยู่ด้วย พระฤาษียิ้มแล้วตอบว่า เราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวเลย เพราะเรามีธรรมะเป็นเพื่อน ธรรมะคือแสงสว่างที่อยู่กับเราทุกลมหายใจ ไม่ว่าป่าจะเงียบเพียงใด ใจก็ไม่เคยว่างเปล่า คำตอบนี้ทำให้พระอินทร์เลื่อมใส และกล่าวสรรเสริญว่า ผู้ที่มีธรรมะอยู่กับใจ ย่อมไม่เดียวดาย แม้จะอยู่ในป่าลึก แม้จะไร้ผู้คน แต่ใจจะเต็มไปด้วยความสงบและความอิ่มเอิบ เรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นว่า ความเหงาไม่ใช่สิ่งที่ต้องต่อสู้หรือหนี แต่คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้และอยู่กับมันอย่างเข้าใจ หากใจเรามีธรรมะ ความเหงาก็กลายเป็นเพื่อน เป็นครูที่สอนให้เราละความยึดมั่น และหันมาพึ่งพาตนเอง ในบั้นปลายชีวิต ผู้สูงอายุทุกคนจึงควรมองความเหงาไม่ใช่เป็นโทษ แต่เป็นโอกาส โอกาสที่จะฝึกใจให้เข้มแข็ง โอกาสที่จะวางสิ่งที่ยึดถือมาแสนนาน และโอกาสที่จะหันกลับมาเห็นคุณค่าของปัจจุบัน เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่เราเหลืออยู่ไม่ใช่บ้านที่ครึกครื้น ไม่ใช่ลูกหลานที่พร้อมดูแลตลอดเวลา ไม่ใช่คู่ชีวิตหรือเพื่อนที่อยู่เคียงข้าง แต่คือใจเราเอง ถ้าใจเรามีธรรมะ ใจเราก็ไม่เหงาอีกต่อไป เราจึงได้เห็นแล้วว่า ความเหงาแม้จะรุนแรง แต่ก็มีทางออกเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะหันไปหาสิ่งใด หากหันไปหาความคาดหวัง ความเหงาก็จะกัดกินใจไม่รู้จบ แต่หากหันไปหาธรรมะ ความเหงาก็จะกลายเป็นความสงบอันล้ำค่า วันนี้ขอจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกัน ข้าพเจ้าอยากฝากถ้อยคำหนึ่งไว้กลางใจทุกท่านว่า ทุกเรื่องราวคือธรรมะ หากเราเปิดใจฟังด้วยหัวใจที่สงบ ขอให้ธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้ทุกวันของท่านเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเบาสบายในใจ สวัสดีครับ